มีไหลบ่มีลาเลย
หนูหนูหนูชอบฟังเพลงใช่ไหม
ค่ะ
เออแล้วชอบร้องด้วยเนาะโดยเฉพาะเพลงอีสานนั่นแหละเนาะ เออ
หนูเป็นคนจังหวัดไหนครับ
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
หนูไม่ได้อยู่บุรีรัมย์
ค่ะ
หนูมากับใครครับ
มากับตากับยาย
หนูมีคุณแม่กี่คนลูก
มีคนเดียวค่ะ
เออบ่คือพ่อหลอดนี่
พ่อก็ถามจังสัน
โอ้พ่อหลอดนี่อุ้งหญิงเสื้อไหม
เออ
ขับรถจากกาฬสินธุ์จากอำเภอคำม่วงมารับไปมานี่ที่เกินสามสิบก็ได้เด้
เอาเป็นยังอ่ะ
สิตำลูกกับเมียจะของมาว้าย
บ่แม่นพ่อไปจังหวัดใดแล้วก็แวะเข้าบ้านนั่นบ้านนี้ละบ่ซุ
เอาเฉพาะยามลูกยามเต้าซื้อนี่เบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เอาครับ
อืม
ไปยามลูกเนี่ยมองละร้อยละร้อยเดือนหนึ่งอยู่ได้เลยเอา
เออ เอานี่ล่ะ
คนอีหยังมีบ้านทุกจังหวัด
โอ้เจ้ากระเสื้อเขาอีรู้
เอาขอบคุณมากลูกสาวเนาะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะลูกเนาะนะครับขอบคุณครับ
จ้า
เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก
ขอบคุณครับ
อายุยังน้อยอยู่
เลย
พ่อสมัยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ แต่แต่เสียงดีมาก
เออที่ เอออ่ะถ้ากับมีต่อกระเดื่องว่าดังกระสร้างหักแพงของได้คือเก่า
เออ
เดี๋ยวพี่มอสซ่อมไป นะ
มันหลอกจังได๋หลอกบ่เป็น
โอ้กันรอดบางหนึ่งคนมีกระเดื่องเลยน้องรอบอยู่บางหนึ่งนะ
แต่มันก็ตึกตึก
เออ
ตึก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเสียเป็นพวกปากว่าก็ได้เออขมอนมันเก่งกว่าเป็นเป็นกระเดื่องไม่ร่วมเพื่อน
หากไอ้ลาย หวังสิมา ตายหา จังนี้พ่อแม่มา พ่อเอาผ้า มา พี่ ได้กันมา พนอพี่ สิปีและหาทางน้องบ่ว่าหยัง สร้างพอคิดเบิ่ง
ฮะ เออมึงออกไปเอา
ข้าวพอถนอมกันเด้อ เพียงทาง
อันเดียวแล้วก็ เอาอันเดียว อันเดียว นั่นน่ะเอาไว้กับมึงอ่ะ
คิดเบิ่งแล้วพออาย ยามสิหา ว่าอย่ามี
เอาคำมอดเป็นกระเดือกให้หน่อยเพื่อน